สวัสดียามค่ำคืนค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมนะคะ หลังฝนตกนะคะ ตอนนี้ เสียงกบเสียงเขียด เสียงจักจั่นเลไลก็ร้องกันละงมเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพามาดูบรรยากาศ ยามเย็นๆท้องฟ้ามืดครึ้มแบบนี้นะคะ ฟ้าเยิ้มๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ กับต้นไม้ นานาพันธุ์ที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็เลยเดินมาชมนะคะกับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเรานะคะ ใครที่ไม่เคยได้มีบรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็แวะมาชมที่บ้านไร่วังพยอมได้นะคะ ในบรรยากาศใกล้พลบค่ำแบบนี้นะคะ ก็จะมีดอกไม้นานาชนิดนะคะ มาให้ได้ยนโฉมกันในวันนี้นะคะ ฝนตกตั้งแต่5 โมงเช้านะคะ ยันบ่าย4 โมงกว่าๆนะคะ ถึงบรรยากาศจะสวยแต่ก็ยังรกๆอยู่นะคะ รกมากนะคะ ส่วนตรงนี้ต้องเอามาตั้งแอบซ่อนไว้บนโต๊ะนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือสลัดไดนะคะ สลัดไดด่าง สลัดไดลายของนาเล็กนะคะนี่ค่ะ ก็ยังเหลือให้เห็นนะคะ ให้มา7 กิ่งนะคะ เหลืออยู่2 กิ่งนะคะ อันนี้ต้นสูงแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตัดได้หรือยังท่านนาเล็กดูอยู่ก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สูงประมาณ40 เซนได้นะคะ บรรยากาศสวยๆกับเสียงเขียดร้องนะคะ ชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้เขียดกบเขียดร้องแล้วนะคะ นี่เห็นถุงทองของบ้านไร่วังพยอมไหมคะ ถุงใหญ่ขนาดไหนนี่ค่ะ ห่อลึกมากเลยนะคะ เขาบอกว่า ถ้าใครปลูกถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าถุงยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะ จะเก็บเงินเก็บทองได้เยอะนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกก็ถุงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ อันนี้ถุงยิ่งใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนต้นนี้ก็เป็น เงินไหลมาด่างฮาร์ปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะด่างไปตลอดหรือเปล่านะคะ เพราะใบนี้รู้สึกว่าจะเป็นเขียวต้องอ่อนนะคะ แต่อันนี้ ขาวแทบหมดเลยนะคะ ทั้งใบนะคะ ก็ได้ยอดนี้อีกหนึ่งยอดนะคะ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมี แบบนี้นะคะ วันนี้ก็ยามค่ำคืนพาเพื่อนๆมาชมนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อความสดชื่นแจ่มใสในยามค่ำคืนนะคะ อันนี้ก็ เขามาบังซะแล้วนะคะ แก้ว สารพัดนึกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ส่วนต้นนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ เพราะว่า เพิ่งได้มาไม่นานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังไม่เคยลงคลิปนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ